คลับเยอะมาก
เยอะมาก
มันกับตอนย้อนเท้าความไปก่อนครั้งหนึ่งพี่เคยเจอแบบตัวหลักของเราสองคน
ค่ะ
นั่งพูดคุยกันน้องก็แบบมีความน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กตลอดเวลาเราคิดเลยว่าเคมีเขาได้กันมากเพราะงั้นแล้วเนี่ยเมื่อ
อืม ถูกต้อง
on air เมื่อไหร่ต้องดังกันแน่แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆดังมากเอาล่ะมาเพราะงั้นแล้ววันนี้นะครับกับใครก็ตามที่เขาเรียกว่าเป็นแฟนคลับของเรื่องอื่นคนอื่น
และเป็นอย่างนั้นจริง
ดึงเขาให้ตกหลุมเราให้ได้ค่ะ แนะนำตัวกันหน่อยค่ะมาแต่ละคนชื่อเสียงเรียงนามอะไรกันบ้าง
สวัสดีครับ หนูนิวหรือว่าหนูเกื้อของหม่ามีเจเจอาหมวยอาม่าป๊าป๊าแล้วก็ไปทุกคน ของเฮียด้วยครับ
ๆต่อเลยค่ะ
มาค่ะ
ยังยัง
ชอบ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 
สวัสดีครับกิเลนหวังครับ หรือซีพฤกษ์ครับผม เป่าเป้ยของหนูเกื้อครับ
เออ
ครับ สวัสดีครับซินเสมอนะครับ
ข้างหน้าคือ
สวัสดีครับ ติวเตอร์กรภัทรครับผม
น้องมือสั่นพี่ปา
แป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะน้องตื่นเต้นมาก
โอ้ยโอ้ยนี่เขามือสั่นเขามือสั่นมือสั่น
แป๊บนึงแป๊บนึงก่อนจะตื่นเต้นแป๊บนึงนะน้องเสื้อชมพู โอเคไหมลูก หนูชอบ
ยังอยู่ดีนะ
หนูชอบใครหนูชอบใคร ชอบทุกคนเลยเหรอชอบทุกคนเลยเหรอ
อ่าได้เรื่อยๆเลย
มูยิมมูยิมชอบมูยิมใช่ไหมชอบมูยิมเหรอชอบใคร
ฟิลเตอร์มือเยี่ยม
อ๋ออ่ะแล้วฝั่งนี้แนะนำตัวไปหรือยังฝั่งนี้ฝั่งนี้
อีกสองคน
ใช่ใช่
สวัสดีครับ แม็กกรพัฒน์นะครับ รับบทเป็น เฮียอี้ของคนเดียวนะฮะ
อ่ะมา
ครับ สวัสดีหมามีทุกคนด้วยนะครับ ผมนัทณัฐสิทธิ์นะครับผม หรือว่าเป็นคนเดียวของเฮียอี้ครับ
เลิศ
จะบอกว่าน้องเนี่ยอาจจะเป็นคนเดียวแต่วันนี้ไม่ได้มาแค่นี้นะคะเพราะว่ามีพี่ชายที่ใช้อีกหนึ่งคนค่ะ
ค่ะ ใคร
ขอเสียงปรบมือต้อนรับอีกหนึ่งท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเค เอามาขอหน่อยคนนี้
แนะน
บอกเลยว่าเป็นหนึ่งคนที่ออกมาทีไรแย่งซีนทุกครั้งนะคะชื่อเสียงแนะนำอะไรครับคุณขา
สวัสดีครับ ผมณเดชน์ครับ หยอกหยอกสวัสดีครับผมเฟยครับ
ำเอ้ย
โอเค
ก
เออ็
ป๊อปปี้รัชพงศ์ครับผมก็วันนี้
ใช่ใช่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วฮะป๊อปปี้รัชพงศ์ครับ
โอเคโอเค
คนเดียวเนี่ยนะฮะมาด้วยกัน
โอเค
วันนี้มา support ทุกคนครับ
โอเคมาแบบดูแลบอดี้การ์ดเป็นบอดี้การ์ด support กันเอาล่ะมาเราเนี่ยมีเวลากันไม่มากเพราะงั้นเราเอาอย่างนี้ดีกว่าฟ้าถามหนึ่งคำถามเลยแต่ที่เราบอกไปนะครับว่าหลังจากที่แบบคือเรื่องนี้เนี่ย
ค่ะ
on air ไปปุ๊บกระแสตอบรับดีมากแฟนคลับคือหลงรักเยอะแยะขนาดนี้
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
อ่ะอ่ะแป๊บหนึ่งฉันรู้ละฉันรู้ละไม่อยากได้ตัวแทนเอาอย่างนี้นี่คือไมค์ทั้งสองคนต้องถือด้วยกันนะคะ
อ่า
ไปฮะโอเค แล้วเวลาสัมภาษณ์จะต้องพูดด้วยกันนะคะใช้ไมค์เดียวนะคะเอาล่ะมางั้นแบบคู่หลักของเรื่องเลยสลับกันพูดแล้วกันนะคะมารู้สึกยังไงบ้างที่แบบกระแสตอบรับจากแฟนๆดีขนาดนี้ ใครจะพูดก่อน
อุ้ยเขามองตากันน่ะ
ก็ <laughs> งั้นพร้อมพร้อมกันไหมแต่มันก็จะตีกัน
พูดพร้อมกันก็ได้ครับ อ่ะสามสี่
ก็รู้สึกดีดีใจมากๆเลยครับ
รู้รู้สึกดีใจมากๆครับ
อ่า
ชาติมากๆเออ รู้สึกทุกคนแบบถ้าทุกคนมีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วยครับ
เออเป็นไงเป็นไงฉันทำดีไหม
ดี
โอเคงั้นขออนุญาตนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยบอกเลยว่าแบบน้องๆทุกคนเนี่ยวันนี้ก็จะไปอยู่ตามบูธต่างๆด้วยใช่ไหมเห็นว่ามีทั้งเลเซอร์เกมนะคะบิงโกแล้วก็ไอดอลตกน้ำเพราะงั้นแล้วใครก็ตามที่อยากจะเจอนะคะน้องๆนะคะจากซีรีส์เรื่องนี้นะสามารถดูประจำบูธกันได้นะคะเพราะงั้นแล้วเอาล่ะมาชอบใครคนไหนขอเสียงกรี๊ดให้คนนั้นดังๆหน่อยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
เอาล่ะค่ะมาเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
นี่ นี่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 เออ
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้เอาล่ะ เอาล่ะเอาล่ะก่อนที่จะจากกันไปนะคะวันนี้ อี พี แปดห้ามลืมนะคะ ห้ามลืม อี พี แปดนะคะเอาล่ะมาเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะปรบมือให้กับนิ่งเฮียกับมาซื้อเลยค่ะ
ครับ
เอาล่ะป่ะได้เลยนะคะเอาล่ะมาคุณขาจะบอกว่าเรื่องนี้ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ว่า ค่ะ
เรียกเสียงกรี๊ดถล่มทลาย